สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานติดวิว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปซอยจุ๊ตับหวาน ตับควายเด้อพี่น้อง จิ้มกับแจ่วขมๆ ไปเบิ่งส่วนผสมมีหยังแหน่ ตับควาย ดีควาย ขี้เพี้ย พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา ต้นหอม ผักชี ใบบักหูด ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเฮาก็ไปเฮ็ดแจ่วก่อน แจ่วเพี้ย ใส่พริกพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ข้าวคั่ว อันนี้ตำเองเนาะ ตำเองมันจั่งหอมพี่น้องเอ้ย ผงชูรส ผงนัว อย่าใส่หลาย หัวมันสิหลก น้ำปลาเด้อพี่น้อง ดีแท้ๆ นี่แหละ ดีงัว ดีควายนี่แหละ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยนี่ต้มสุกแล้วเด้อพี่น้อง คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ต้นหอมผักชี ซอย ใส่ลงไป ผู้ใดมักใบบักหูดก็ซอยลงไปนำ ซอยใส่ลงไปนำ โรยลงไปเลยพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิไปเอาตับ ตับสดๆ เฮานี่แหละ มื้อนี้ไปซื้อตลาดนี่ สดเป็นตาหน่ายพี่น้อง ไปแต่เช้า ซอยบางๆ ไผมักติ่นใหญ่ก็ซอยใหญ่ๆ ติ มักลูกเต๋าก็ซอยเป็นลูกเต๋าเด้อพี่น้อง ซอยบางๆ แหละ เปลี่ยนมีด มีดบ่คม ซอยตับจนเบิดแล้ว เฮาก็เอามาเรียงใส่จาน เรียงให้มันเป็นตากินแหน่จักหน่อยพี่น้อง เรียงใส่จานแล้ว เฮากะซอยต้นหอมโรยลงไป เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ก่อนสิกิน เฮากะกึบยาแดงไปจักหน่อย เอาตับไปจ้ำแจ่วพี่น้อง เบิ่งติ แจ่วขมๆ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดถูกใจให้ช่องอีสานติดวิว เพื่อเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย